จบข่าวติดตามรับชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละคร เร่มยุรา ต่อด้วยละครวงเวียนหัวใจกันต่อค่ะ พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้ธัมมังเมพะนะมานัสสะนะปาปะมุปริปติ เมื่อเรากล่าวทำอยู่บาปย่อมไม่แปดเปื้อน ปิดท้ายข่าววันนี้ เชิญชวนพุทธศาสนิกชนทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา 10 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 พุทธศักราช 2568 โดยสามารถเวียนเทียนและสักการะพระบรมราสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว จากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานในราชอาณาจักรไทยเป็นการชั่วคราวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ได้ในวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะ ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ